ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับชินอนเอ็มโอ Channel นะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ไลโบสนะครับ ไลโบสไลโบสนะครับ นี่ก็เออเอา เฮ้ยดีดีก็นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องสมัครครับแต่ผมสมัครไปแล้วนะครับ คนอื่นจะใช้รหัสของเราไม่ได้ถ้าเขาไม่นี่นะครับ ถ้าเขาไม่เออ ถ้าเขาไม่ เขายังไม่ login นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับ ถือว่าสอนไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมชื่อชินอน เอ็ม โอ ที เอช นะครับ ผมก็จะลบเป็นชินอนธรรมดานะครับ กดป้ายแล้วก็กด เอ็กซ์ จี นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ นี่ครับมันบอกนี่ครับเนี่ยถ้าเราพิมพ์ของนี่ของผมผมเปลี่ยนชื่อใช่ไหมครับปุ๊บนี่ครับมันจะบอกว่านี่ครับตามนี้เลยครับตามนี่ครับก่อนอื่นเราต้องเขียนทับ R E G I S S T E R ครับแล้วก็ตามด้วย password หนึ่งสองหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดตามนี้ครับเอ้ย in first ครั้งแรกสงสัยชื่อต้องยาวกว่านี้ครับเอาเป็นชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้ครับหนึ่งสอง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 สี่ห้าหนึ่งสี่ห้าห้าชื่อมั่วนะครับ ก็เข้าไปในไลโบนะครับครับเขาจะบอกถ้าใช้ได้นะครับเขาจะบอกว่าทับนะครับ เขียนตามไปเลยครับครับ R E G I S T E R แล้วก็พิมพ์ตาม password หนึ่งสองหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดรหัสอื่นก็ได้ครับ ผมจะเปลี่ยนรหัสก็ได้ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เอ๊ะเอาไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับหนึ่งสองนี่ครับเขาจะบอกว่า นี่รหัส password นี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยอีเมล ผมจะเป็น G G I O P อันนี้มั่วนะครับ แล้วก็ at G M A I L dot com ปุ๊บเขาก็บอกว่าพอเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เขียนไปเลยครับ รหัสรหัสของเรานะครับ password ของเราเขียนไปผมใช้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมครับหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดปุ๊บ you login นะครับ ก็แค่นี้เราก็สามารถเล่น เออเอาในฮังเกอร์เกมเนี่ยสามารถเล่นฮังเกอร์เกมได้นะครับ แต่ผมจะใช้ชื่อของผมนะชินอน เอ็ม โอ ครับ T H ชินอน เอ็ม เอ็ม โอ เว้นอึ๊บ T H โอเค ก็เข้าไปในเซิร์ฟเลย แล้วก็พิมพ์ ไอ ดีของเรานะครับ พิมพ์ไปอยู่ไหนนะ หนึ่งสองเฮ้ยไม่ใช่ เออหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง เออนี่ปุ๊บ เอ้ยเออนี่เขาจะบอกครับว่าเราล็อกอินแล้ว ก็ไปเล่นกันเลย นะครับ เออ เซิร์ฟเวอร์เป็นไรเนี่ย ใครกันนะ เล่นได้ไหมเนี่ย เล่นได้เนาะ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊บ โอเค พิมพ์ไปครับ ลบเลย หนึ่งสองหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด บิน บินไป ฉันจะบิน บินไป เรื่อยๆฟูบ สู่ของผมนะครับ ในนี้จะเป็นไลฟ์โบ แล้วก็ texture pack ของผมนะครับ สร้างโดยผมเอง ผมก็ใช้ BlockLauncher เล่นได้นะครับ แต่ต้องกดลบ mod ด้วยนะครับ ใช้ mod จะเข้าไม่ได้นะครับ ใช้ texture pack ได้อย่างเดียว เดี๋ยวผมจะโชว์เดี๋ยวผมจะให้ดู shader นะครับ แต่ shader ผมไม่แนะนำนะครับ shader ผมไม่แนะนำครับ เพราะว่า มันจะมองไม่เห็น อืมเวลาอยู่ที่มืดๆอย่างเงี้ย มันจะมองไม่เห็นนะครับ อ๋อนะครับ นะครับ เดี๋ยวผม จะ ทำลิงก์ไว้เล่นเกมฮังเกอร์เกมครับ แต่มันจะดูไม่ออกครับ ผมจะไม่ทำแล้วกันนะครับ พูดว่าจะทำก็ไม่ทำครับ นี่มีทีวีด้วย อะไรเนี่ย มิ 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 มินิมิ อะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ พิมพ์ไปครับ วิธี พิมพ์ไทยในเซิร์ฟ ไลโบนะครับ กดเว้นวรรคหนึ่งครับ แล้วก็เพียงไทย กด หนึ่งหนึ่งหนึ่งพิมพ์อื่นก็ได้ครับ แต่ขอให้มีเว้นวรรคครับ กด นี่ครับ ไทยกดหนึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราไม่เว้นวรรคล่ะ ก็ไทย กด หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่ครับ มันก็อ้าว ไม่รู้อะ <laughs> ก็เฟลอะ ก็ไม่รู้หรอกครับ อืม ที่รู้ๆครับ ไม่มีไทยอยู่ข้างในนี้ครับ นะครับ เหลืออีกสิบนาที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาอะไรทำ การเล่นเซิร์ฟนี้ครับจะมีกล่องครับต้องเราเราต้องทุบนะครับ เราต้องทุบด้วยนะครับถ้าเราไม่ทุบมันก็ไม่เห็นเปิดก็ไม่ได้ ทุบปุ๊บมันจะเห็นนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดอ่ะ ผมไม่ค่อยถนัดเซิร์ฟนี้นี่ครับเห็นกระจกไหมครับนี่ครับ texture pack ผมกระจกจะ ใสโป่งครับโป่งใส นะ ก็ นะครับมาต่อเลยเข้าเรื่อง สี่ time ครับ แล้วผมจะรอ ทุบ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 อ่ะมาแล้ว สี่ two three two one one no one no no one no นี่ครับกล่องจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราทุบนะ ให้เราทุบนี่ปุ๊บเห็นไหมครับนี่เราก็จะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเก็บของเก็บของ แล้วเรามันก็จะอยู่ทุกที่ครับ เอ๊ะเซิร์ฟเวอร์หลุดอ่ะอ๋อไม่หลุด นะครับนี่ครับปุ๊บนี่เทียบแพ็กผม นี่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  นี่กันนี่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  หนีครับหนีหนีปุ๊บปุ๊บมีใครตามมาไหม ไม่มีก็รีบใส่ชุดนะครับ เราไม่ได้ stick อะ ไปครับเข้าพวกครับพวกนั้นนะครับ ทุบมันให้หมดครับอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวครับอย่าให้เหลือนะครับ ถ้าเหลือแล้วไม่จะงานเข้านะครับ มีธนูของผมด้วย โอ้โหมีลูกธนูให้อีก สุดยอดมะพร้าวกล้วย กล้วยคอด กล้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่นั้นนะครับกล้วยครับกล้วย มี stick ผมไหม มี stick ให้กูไหมเนี่ย มีใครไม่งงไหมมีใครอยู่ไหมฮะ นี่ได้แล้วครับ ปึ๊บ ดาบเหล็กดาบเหล็ก เฮ้ย โอ้ตกใจ คิวมี เฮ้ยอ๋อนี่ก็ไทยแลนด์ครับเอ้ย โอ้เอางานใช่ครับผมเผลอไปสลับครับ หนึ่งสองตรงนี้หนึ่ง อาหารสาม ปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง ทุบ ทุบเออเอานี่ให้แกเออ ก็ยังเปลี่ยนอยู่ดี มีใครตามมาไหมเนี่ย ไม่มีนะ เฮ้ย มันเห็นคน ไม่ใช่คนครับ สูตรของผมครับอยู่ตรงกลางครับ ทำไงก็ได้ให้เราอยู่ตรงกลางครับพอรีปุ๊บเราทุบอันนี้ให้หมดครับ พอมันรีปุ๊บรู้เรื่องครับ รูทของให้หมดครับ เออใส่กางเกง ปึ๊บรองเท้าไม่ใช่กางเกง เปลี่ยนช้าๆครับผมแนะนำเปลี่ยนช้าๆคิวมี เนี่ยคิวมีจังเลย ครบแล้วครับ ที่เหลือก็ บอสแมทครับบอสแมทบอสแมท บอสแมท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 เดี๋ยวมา โอเคนะครับกลับมาต่อครับผมคิวไปสองตัวนะครับเมื่อกี้ โคตรโหดนะครับโคตรโหด เก็บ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 ไปแครอทเก็บมาใส่นี้ไปติ๊กใส่อันนี้ใส่ ปึ๊บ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 ใส่ครับเกาะนี้ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับเกาะนี้ใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับเกาะใส่ไปเลย เรียงเนี่ยเรียง โอ้ดีแล้ว มีรองเท้า ธนูหนึ่งสองสาม อะไรอีกจึ๊บ จึ๊บแอปเปิลอาหาร จึ๊บกางเกงเหล็ก เออธนูเก็บ ไม่ใช่แอปเปิลธนู อันนี้ มีเกาะเก็บมา ฟาร์มของสบายครับ สบาย โอ้ย ถ้ามันเปิดอย่างเงี้ยห้ามไปทุบแบบคุณจะหลุดนะ ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ที่เรา รอครับก็แค่ รอเวลา ฉันพบเธอ แต่นะพี่ผมซื้อเพย์สามผมจะกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ Full armor ครับ full armor ปุ๊บ full armor ครับ full armor เหลือก็รอเวลา deathmatch deathmatch ก็ แถวนี้ไปก่อนนะถ้าเราชนะก็ดีโอ้โหมีเชือกมาด้วยขึ้นไงอ่ะบอกมาดิ รอ deathmatch นับอีกกี่นาทีนะ สามนาที อาจจะเป็นสอง part ไม่ก็ part เดียวนะครับ เดินเล่นแถวนี้ก็ได้ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยอ๋อที่ผมฆ่าไปตอนนั้นนี่หว่า นี่ผมฆ่าได้อันนี้ bug นะครับเป็น bug รอครับสามนาทีเดี๋ยวผมจะ cut ไปตอน deathmatch เลยนะครับ โอเคครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ deathmatch รอไปครับชนะแน่นอนว่านะมาแล้วครับ deathmatch เอาแล้ว เอาแล้ว ไงไง ปึ๊บ ชนะเฉย เฮ้ย bug bug ทำไมมัน bug อะ ทำไมมัน bug อะ บักบักก้าเอ้ยไม่ใช่นะมันนักบอล บักก้า เฮ้ยบักครับ บักครับ บักครับชนะแล้วครับของหายแบบนี้ชนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราถือเวลาเราชนะมันจะหายครับนี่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 แน่ ชนะครับก็ ชนะแบบบักบักนะครับ ชนะแบบบักถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างยิ่งนะครับ ผมก็ไม่ค่อยทำเออ คลิปหนอกคลิป คลิปนะครับก็มีธุระ หลายอย่าง ทั้งเรื่องเรียน เยอะแยะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะ ลงคลิปเพสามนะครับที่บ้านผมครับ <laughs> ภาษาภาษานี้มา เพสามนะครับที่บ้านผมนะ เดี๋ยวผมก็กำลังจะไปแล้วแหละแต่ไม่ใช่วันนี้หรอกอีก มันน่าจะประมาณวันศุกร์นะครับ ผมก็ทำคลิปที่นี่ได้อยู่นะครับที่ที่นั่นก็ได้ที่นี่ก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ครับ พูดแล้วพูดอีกอย่าลืมกดแชร์ด้วยเออ แล้วอย่าลืมผมขอร้องกด subscribe หน่อยก็ได้นะครับ ครับไปแล้วดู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 